ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางช่อง นะครับ YouTube ออนซอนถิ่นอีสานแล้วก็ทางเพจ ไอ้พองพองคนเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับผมแอดจะมีแนวทางนะครับกับเซียนนะครับ เซียนประโคนชัยนะครับผมเพิ่นจะมาวางแนวทางนะครับผมเพิ่นก็โทรนะครับมาหาแอดแล้วนะครับ เพิ่งจะมีเวลานะครับเนาะนะครับเดี๋ยวแอดจะโทรไปนะครับ หานะครับเซียนประโคนชัยนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ โทรมาวางตัวเลขนะครับเนาะเพิ่นก็โทรมา สองรอบแล้วนะครับผมแอดก็ทั้งยังบ่ทันได้ นะครับลงให้เพิ่นนะครับทางช่อง YouTube นะครับผมเพียงแต่ว่าแอดนะครับเก็บเป็นสถิติก่อนนะครับว่าแต่ละเซียนนะครับ ที่เพิ่นจะเอาแนวทางมาวางในช่องนะครับว่าสูตรเพิ่นนี่เดินดีบ่นะครับเดินดีตลอดนะครับเข้าดีบ่นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็ ครับจะได้นำนะครับมาให้ FC ทุกท่าน ได้เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับกับอีกเซียนนะครับผม นะครับเซียนประโคนชัยนะครับผมเซียนประโคนชัยนะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะโทรไป หาเพิ่นนะครับมื้อนี้ มื้อเช้าเพิ่นก็โทรมาแล้วนะครับผมพอดีแอดก็บ่ทันได้ว่างนะครับ มื้อนี้ก็ได้ว่างช่วงบ่ายๆนะครับโทรไปหาเพิ่นก่อนเด้อนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยว รอติดตามนะครับกับเซียนประโคนชัยนะครับผมว่าจะเด็ด จะแน่ขนาดไหนนะครับในงวดวันที่1กันยายน 2564 นะครับผมกับเซียนประโคนชัยนะครับรอติดตามกันนะครับ
ฮัลโหลครับ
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 ครับผมเป็นเซียนประโคนชัยปะครับ
ได้ยินบ่ครับ ครับผม
เซียนประโคนชัยพี่อุทัยเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีเมื่อนี้พี่จะมาวางนะครับเนาะจะมาวางแนวทางมันบ่ครับ
แม่นครับแม่น
มามันเดี๋ยวสอบถามจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับเซียนประโคนชัยนะครับผม นะครับเซียนประโคนชัย
ครับผมครับ
นะครับสำหรับสูตรของพี่นี่ เฮ็ดมาโดนปานใดครับผม
เฮ็ดมาปีกว่าครับปีกว่า
ปีกว่าแล้วบ่ครับ
ครับผม
เฮ็ดมาปีกว่าแล้วเนาะมาที่นี่ตั้งแต่เฮ็ดมานี่สูตรนี่เดินดีเดินดีอยู่ตลอดบ่ครับ
มันก็ เข้ามาตลอดเลยครับแต่ช่วงท้ายๆเนี่ยมันที่เข้ามาติดกันเลย7 งวดเลย
โอ้นะครับที่โทรมาหาผมสองเทื่อเนาะ นะครับแต่ว่าท่านลงให้นะครับ
ครับผม
แล้วที่นี่ นะครับในงวดวันที่1กันยายน2564นี่
แม่น
นะครับ ก็จะได้เอา มาลงนะครับในช่องให้เนาะครับเนาะสำหรับเซียนประโคนชัย นะครับ ก็
ครับผม
เดินดีมากนี่7งวดซ้อนมาครับ
แมนครับแมน
ส่วนมากของเซียนประโคนชัยนี่จะเป็นเลข สูตรคำนวณ
ส่วนมากมันจะเป็นสูตรคำนวณครับ สูตรเลขล่างเลยครับ
อ๋อเป็นสูตรเลขล่างเนาะของเซียนประโคนชัยเนาะ
แต่ว่ามาไอ้มันมาขึ้นเทิงสองงวดเนี่ยสองงวดสุดท้ายนี่แหละ
เอางวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1สิงหากับ16สิงหานี่ ของเซียนนี่เข้านะครับเนาะ
เข่าครับแต่มันเข่าแต่ว่ามันขึ้นบนนะครับ
อ๋อขึ้นบนมาครับไปบนเนาะแต่ว่าเป็นเฮ็ดเป็นสูตรล่างสูตรล่างไปบนเนาะ
ครับสูตรมันเป็นสูตรล่างแต่ว่ามันขึ้นบน
ครับสูตรล่างแต่ไปบน
ครับผม
ครับ
แม่นครับ
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนที่จะมาวางเป็นจังไดแน่ครับเป็นเลขแบบใดครับ เซียนประโคนชัย
ก็ สูตรกับ สูตรเก่าครับ สูตรคำนวณสูตรเก่าเหรอครับ
สูตรเก่าเนาะ
ครับ
ครับผมจะให้ผมเขียนแบบใด
สูตรที่เคยทำมา
เขียนให้ผมตั้งเลขแบบใดนะครับผมบอกมา บอกผมมาเลยครับ
อันนี้
เด่นมาครับ
ท้ายออกช่องหรือบ่เนี่ย
แมนครับผม
ออกช่องบ่
ครับครับผมครับกำลัง
อ๋อ
อัดดูนะครับ
ครับผมครับผม
เด่น
เลขวิ่งเลข
เลขเด่นเลขเด่นนะครับผมเลขเด่นนี่ มีจากตัวครับ เลขที่จะวางมานะครับ
วันนี้สิมีอยู่ประมาณ สี่คู่
สี่คู่ นะครับเอาเดี๋ยวเซียนบอกผมมาครับผมว่าเลขที่จะมาวางเลขเด่นนะครับ เลขเด่นนี่วางตัวใดเนี่ยครับ
เลขเด่นเลขวิ่งบ่
ครับ ครับผมที่จะมาวางครับเลขเด่นมีตัวใดเนี่ยครับมีจากตัวครับ
ครับ เลขวิ่งก็จะมีอยู่5กับ9กับ4
เป็นเด่นเลยเนาะเดี๋ยวผมเขียนเป็นเด่นเลยเด้อ เด่นวิ่งที่บอกครับแม่นบ่ครับ
ครับครับ เรียนวิ่งเรียนวิ่งเลยครับ
อ๋อเขียนว่าเด่นวิ่งเนี่ยเนาะของเซียนเนาะ เด่นวิ่ง ตัวใดนะครับผมเด่นวิ่ง
เรียนวิ่งที่
ครับ
อันนี้เลขวิ่งบอก
มิดเมื่อกี้บอกผมมาเมื่อกี้ตัวใดนะครับสำหรับเลขเด่นมาครับ
มี5มี4มี9
มีห้า
มี5มี9มี4นั่นแหละ
มีห้ามีสี่มีเก้าเนาะ มีห้ามีสี่มีเก้า
ครับผม
ครับผมสำหรับ วิ่งนี่จะให้วิ่งตัวใดครับผม หนักตัวใดครับ
วิ่งให้วิ่ง
ครับ
หนัก9กับ4
9กับ4นะครับสำหรับวิ่งนะครับผมวิ่ง9กับ4วิ่ง9 กับ4เด้อนะครับพี่น้อง9กับ4นะครับสำหรับ
ครับผม
เซียนประโคนชัยเพิ่นให้วิ่ง9กับ4วิ่ง9กับ4นะครับผมสำหรับจับคู่เด่นนะครับผมจับคู่เด่นมีอยู่กี่ตัวกี่หางครับผม
ครับ ผมเดี๋ยวผมสิว่างไปจะหาหางกับพ่อ
วางหาบ่ครับมาหาตัวบ่
ครับผม
วางหาเนาะ ครับผมมีตัวเด่นนะครับผมเซียนครับ
หาง หางแรกก็คือ 74
74ครับผม ต่อครับ
49
49ครับ ต่อครับ
85
85
59
59
38ครับ
38นะครับ
หาคู่เนาะ
หาคู่นะครับผม คือบ่เต็มน้อยเนาะ <laughs> ส่วนมากเซียนอื่นเพิ่นวางมา6ตัวไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะว่างให้อีกตัวหนึงก็ได้ครับเพราะว่าผมยันมันหลายนะ
<laughs> ครับ <laughs> อย่ามันหลายติอ๋อส่วนมากเซียนในวางกี่ตัวครับส่วนมากเซียนจะวางกี่ตัว
เดี๋ยวผมจะ ส่วนมากผมจะว่างแค่3คู่
โอ้วางแค่3คู่แค่นั้นบ่ครับ โอ้คือถือว่าสุดยอดนะครับวางแค่3 คู่
ผมใหญ่อีกตัวหนึ่ง ครับผมใหญ่อีกตัวหนึ่งเด้อ
ครับ
การหน่อยผมใหญ่อีก
ครับผม
คู่หนึ่งก็คือ48ครับ
48เนาะ
ครับผม
48อ่ะนะครับผมเป็นว่า6หางเนาะครับเนาะแต่ว่าปกติเซียนนี่จะวางแค่3มันบ่ครับผม
ครับ
จะวางแค่3หางมันบ่ครับ
3ครับ3
3หางก็โอ้ถือว่าสุดยอดนะครับเนาะ เอานี่
เอา3ตัวนำบ่2คู่
เอาครับผม3ตัว
ครับ 3ตัวนะครับ3ตัวก็มี
3 ตัวบนนะครับ 3ตัวบน
3ตัวก็มี149
149นะครับ3ตัวบนนะครับสำหรับเซียน149ครับอีกตัวหนึ่งครับ
649ครับ
649โอ้เรียกงามเลยครับนี่ให้มางามครับคืออยู่ครับนี่
ครับผม
ครับผม
งวดที่ผ่านมา ให้เขาไป605เกือบได้โต๊ะ
นี่เกือบถึงต้นเดีย นะครับนี่ครับผม
เกือบถือโต๊ะ
สำหรับ แนวทางของเซียนประโคนชัยนะครับวางมานะครับเนาะ นะครับคนวางมาก็คือมี
ครับผม
เลขเด่นวิ่งก็คือมี5มี4มี9มาครับเซียน
ครับผม
วิ่งนี่ก็คือวิ่ง9กับ4แม่นมาครับ
9กับ4กับ5
9กับ4กับ5ถ้าว่าถ้าให้วิ่งนะครับผม ถ้าวิ่ง ครับเน้น
ถ้าให้วิ่งก็
คือเน้นที่วิ่ง
คือวิ่ง 9กับ4นั่นแหละ
ครับวิ่ง9กับ4นะครับผมเซียนบอกให้วิ่ง9กับ4ส่วนจับคู่ให้ก็มี 74 74 49 85 59 38 48นะครับเซียนเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
สำหรับ3ตัวบนนะครับเซียนเพิ่นให้149กับ649นะครับผมนี่ครับ เซียนบุรีรัมย์นะครับ
ครับ ครับผมมีเท่านั้น
เซียนประโคนชัย
ครับผมมีเท่านั้นแหละครับ
ประโคนชัยเนี่ยอยู่บุรีรัมย์นี่นะครับเนาะแม่นบ่ครับเซียน
แม่นครับแม่นแต่ตอนนี้ผมก็อยู่กรุงเทพอะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่กรุงเทพเนาะนะครับไปปักหลักปักฐานอยู่คุณบ่ครับ
ทำงานอยู่กรุงเทพ ครับเอาที่นี่ผมที่เน้นให้ด้วยครับ
ครับผมเอาเน้นครับขีดเส้นใต้นะครับที่ตัวไหนนะครับ
เน้นที่เก้าครับ
เน้น49นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวงกลมเลยเด้อ
ครับผมวงกลมเลยเน้นที่เก้ากับหาเก้าเลยครับ
ครับ 49 59ครับผม
ครับผม
เน้นแค่นี้บ่ครับสองตัวแค่นี้บ่
ครับเน้นสองคู่นะครับ49กับ59ครับ
โอ้เน้น49กับ59เนาะ ครับผมสำหรับ3ตัวได้ครับผม 3ตัวนี้
ครับผม
บ่ต้องเน้นก็ได้มั้งเนาะ
สามตัวเน้นทั้งสองคู่เลยครับ
อ๋อ3ตัวเน้นทั้งสองนะครับเนาะ149 กับ649แสดงว่าเซียนนี่
ครับผม ครับ
เซียนหนักไปที่49ตัวนะครับแม่นบ่ครับ
แม่นครับนักทั้ง49เลยครับที่เน้นที่สุดกับ49อ่ะ
หนัก 49 เนาะ ครับหนัก49สำหรับในใจของเซียนนะครับผม คิดมักคิดชอบจะได้ครับ มักจะหลายที่สุด <laughs> นะครับเพื่อจะให้ FC
มันมี 48มันมีพอผมได้บอก48ไว้นะวงหัน
ครับ บอกครับบอกครับบอก
แล้ว58มีบ่
มีครับ85ครับผมมี 85มี85
อ๋อ มี85น้ำเนาะ
ครับ
ผมก็ลืมไป
ครับผม
ที่มักที่สุดก็คือ49ครับ
มักที่สุดคือ49นะครับผม นะครับเพื่อที่ให้ FC เพื่อนได้ตัดสินใจลงทุนง่ายๆนะครับเซียน
ครับผม
<laughs> นะครับถ้าเซียนเพิ่นเน้นมานะครับนะถ้าเซียนเน้นมาก็คือ49กับ59แต่ว่าหนักหนักหนักคือ49เนาะครับ
ครับผม
แม่นบ่ครับ
ครับผมก็ให้ครับผมให้ลองเบิ่งครับให้ลองเบิ่งลองติดตามเบิ่ง
หนักอยู่ 49ครับหนักอยู่49ครับผมท่านนี้สอบถามทางเซียนไปนะครับ
ธรรมดา
ถามทางเซียนครับ
ครับผม
เพราะ เซียนนี่จะ ให้วางเบอร์โทรได้บ่ครับผมหรือว่าจังใด ในวันนี้จะให้
อ๋อเบอร์โทร
ผม ลงเบอร์โทรให้ได้บ่
เบอร์โทรผมบ่ครับได้ครับได้
ครับ ได้บ่ครับ
ได้ครับได้
ครับผมถ้าลงไปแล้วจะมี FC โทรหาได้ครับผม
ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
ครับผมเนาะเอาเดี๋ยวเอาสั้นผมขออนุญาต เอาเบอร์โทรลงทางช่องเด้อ ฮัลโหล
ครับผม
ครับผมบอกมาครับเบอร์โทรครับบอกมาครับ
063
063ครับ
818
818ครับผม
0290
0290นะครับผมใช้นามปากกาเซียนประโคนชัยเนาะ
ครับ
ครับผมเซียนประโคนชัยนะครับอ่ะนะครับ นี่เด้อครับผม
ธรรมดาผม แอดครับธรรมดาผมสิ เพราะว่าผมจะปล่อยเลขต่องวดเลยนะเพราะว่าธรรมดาผมจะปล่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมปล่อยเมื่อวานไปเลยเด้
ครับผม
เลขออกผมจะปล่อยเลยนะครับผม สูตร
แสดงว่า เลขออกปุ๊บ ครับเซียนเฮ็ดได้ปั๊บแม่นบ่ครับ
ครับผม
คือ
คือว่าเลข ออก วันที่ 1บอกงวดต่อไปนี่
ครับผมวันที่1 กันยาครับ1 กันยา64ครับผม
ครับวัน เราวันที่ 2ผมก็ปล่อยเลขเลย
โอ้วันที่2ก็ปล่อยเลยนะครับเนาะ
ลองติดตามเบิ่งด้วยครับเด้อ
นะครับผมรอติดตามนะครับ เดี๋ยวเบิ้งนะครับเมื่อนี้นะครับสำหรับเซียน
ให้รอเบิ่งผลงาน
ครับรอเบิ่งผลงานนะครับเนาะเพิ่งจะเอาลงนะครับเป็นครั้งแรกอยู่ในช่องนะครับ แต่ว่า
ครับ
เซียนก็เดินดีนะครับ7งวดซ้อนนั้นมาครับผม
ครับผม
ครับ7งวดซ้อนแล้วนะครับ ผมครับสำหรับเซียนประโคนชัยนะครับ ครับผมถ้ามีอย่างกระโทษนะครับ สอบถามเพื่อนได้นะครับเด้อครับ FC ทุกท่าน นะครับ เพื่อที่จะ
ครับ
นะครับเน้นหาเพื่อนอยากให้เพื่อนเน้นตัวใดนะครับกระโทษสอบถามนะครับทางเซียนใดนะครับ ผมนะครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับทาง ครับแอดมินก็ FC ทุกท่านก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เซียนประโคนชัยมาวางแนวทางให้กับทุกท่านได้นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณ เซียนหลายๆครับผมที่มาวางแนวทางให้ครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับ